<coughs> สวัสดีครับ พบกับ Tiger AminTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีกลุ่ม Grab Bike นะครับ หรือ Grab Food Grab Delivery นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชัน ที่ก็เป็น partner กับ Grab เนี่ย เขาได้ไป ประท้วงมีการร้องขอ ไปยื่นข้อเรียกร้องนะครับ ตามที่ อ่านคร่าวๆก็เกี่ยวกับเรื่องราคา นะครับ เรื่องการ มีความไม่เป็นธรรม การ เกี่ยวกับพวก อะไรนะ AI ในการประมวลผลในการจับผิด พูดง่ายๆว่าพวกนี้มันก็จะมีการทุจริตหลายหลายรูปแบบเนาะทุกอย่างอ่ะทุกบริษัททุกอย่างมันก็จะมีการทุจริต ในรูปแบบนั้นเพื่อทำไปสักพักหนึ่งมันจะมีช่องโหว่อะไรบางอย่าง เพื่อให้ทำการทุจริตเพื่อให้ได้สิ่งนั้นๆมานะครับ มันก็จะมีหน่วยงานเช่นหน่วยงานในการดูแลพวกนี้นะครับ หลังๆเนี่ยเขาจะมี AI นะครับ มา ดึงข้อมูลแล้วทำการประมวลผลว่า คนขับคนนี้ มีการทุจริต นะครับ มันก็ บางคนมันไม่เป็นธรรม นะมันทีมันไม่ได้ฟังข้อเรียกร้องจากคนขับหรือ partner เลย นะครับ มันเลยทำให้ หลายๆครั้งเนี่ย มันเกิดกับมองว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้ทำผิด แต่ทำไมคุณมองว่าฉันทำผิด ก็ฉันก็รับงานแบบนี้ ไปส่งแบบนี้ คุณก็ตรวจฉันได้ ตรวจสอบฉันได้นี่ว่า GPS มันวิ่งถูกปะ ถ้าเมื่อ GPS มันวิ่ง มันก็หมายความว่าเขาดำเนินการตามถูกต้องก็คือไปรับของส่งของ รับคนส่งคน รับอาหารส่งอาหารตาม GPS นะครับก็ GPS ทุกระบบแหละ ผมมองว่ามันมีข้อผิดพลาด เนาะมันมีข้อผิดพลาดมัน หนึ่งข้อผิดพลาดส่วนหนึ่งแล้วก็ ในระบบเนี่ย ผมก็เคยทำงานบริษัทมาอยู่ อันเนี้ยแอดมินเกี่ยวกับเซลล์มา ผมก็รู้ว่าไอ้ตัวเลขประมาณนี้ มันผิดปกติ พวกนี้มันก็ต้องเรียกเข้ามาคุยถูกปะ แรกๆต้องเรียกเข้ามาคุยก่อนไม่ใช่ว่าคุณ จิ้ม เชื่อแต่ระบบ เชื่อแต่ระบบ มันไม่ใช่ดิมันจริง ๆ มันต้องมี ระบบมันไม่เหมือนคน ที่มันจะมีความรู้สึกนึกคิดว่าเฮ้ย มันผิดจริงไม่ผิดจริงถูกไหมครับ ระบบไม่เหมือนคนคนน่ะ มันก็ดูตัวเลขมันรู้อยู่แล้วว่าตัวเลขนี้มันสูงผิดปกติ ตัวเลขนี้มันต่ำผิดปกติ ไปทางนี้ผิดปกติยังไง มันมีบอกอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ระบบเนี่ย มันก็ fix อยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้า step นี้มา step นี้มา step นี้มา นั่นหมายความว่าคุณทุจริตถูกไหม แต่ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างในระบบก็ได้ ของฝั่งมือถือของสภาพอากาศแวดล้อม ของอะไรพวกนี้มันสามารถผิดปกติได้ ถูกปะเพราะว่าถ้าคนมันไม่ผิดจริงๆอ่ะ แล้วมาบอกว่า คุณก็ยื่นอุทธรณ์ไปสิกูถามว่ายื่นอุทธรณ์ไปเนี่ย มึงฟังกูไหมล่ะ มึงรับเงินเดือนจาก Grab นี่ถูกปะถ้าพูดตรงๆว่ารับเงินเดือนจากบริษัทคุณได้เงินเดือนอยู่แล้วแต่พวกผมเป็น partner พวกผมได้รับเงินเดือนจากลูกค้าแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คุณ งั้นผมอ่ะเป็นฝ่ายหารายได้ให้พวกคุณมากกว่า ถูกไหมถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ พวกผม เป็นคนหารายได้ให้พวกคุณเพราะว่าผมไปเอาเงินจากลูกค้ามาเพื่อมาจ่ายคุณแต่คุณน่ะก็คือหนึ่งเป็นตัว สื่อกลางในการทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะใช้บริการของผม แล้ว คุณก็ได้ค่าธรรมเนียมนั้นไป ถูกไหม นั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้เอ้ยบางอย่างเนี่ยคุณเรียกเขามาคุยไหมถ้ามัน คือ ผมว่าการทุจริตเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกถูกไหมมันอาจจะมีบ้างส่วนหนึ่งคุณลองสุ่มหรือถ้าเขามีการโทรเข้ามาถาม คุณลองให้เขาเข้ามาคุยสิ ใช้เวลานิดๆหน่อยๆในการคุยมนุษย์เราคุยกันได้ผมว่ามันคุยกันได้แต่ระบบบางทีมันคุยไม่ได้ เพราะมันถูก fix มาด้วยมนุษย์ถูกไหมครับ พอมันถูก fix ด้วยมนุษย์เนี่ยแม่งคุยเหี้ยอะไรไม่ได้เลยระบบมึงผิดอ่ะมึงผิดอ่ะมึงผิด มันก็พูดอยู่เนี้ยว่ามึงผิดมึงผิดมึงผิดแต่มนุษย์เรามันมีจิตสำนึกไง จิตสำนึกแล้วก็มันมีวิจารณญาณมันมีอะไรบางอย่างหลายๆอย่างที่มันมากกว่าระบบ AI ที่คุณบอกว่าแม่งฉลาดกว่าคนมันเป็นไปไม่ได้ คนดิมันป้อน แล้วป้อนข้อมูลไปให้ระบบ มันมีแบบนี้ซ้ำๆมาซ้ำๆมาไอ้ความผิดแบบซ้ำๆซ้ำๆมันจำเอาไว้ว่า ถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยมันผิดแบบเนี้ยมึงทุจริต แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันมีเคสหนึ่งที่ผมไปอ่านมาเป็นของแอปหนึ่ง แอปสีเขียวอ่อนนะครับ ก็ มันมีว่าร้านค้าเนี่ย มันมีลูกค้าเรียกงานมาเสร็จแล้วอันนี้มาพูดนะผมก็พูดถึงเรื่องประท้วงกันแหละว่ามันเกิด มันมีอะไรอ่ะ ร้านค้าเนี่ยเห็นว่าคนขับอยู่ไกล ร้านค้าเลยกดยกเลิกออเดอร์นั้น เลยไม่รับ นะผมไม่รู้แหละว่าเขาจะอยู่เห็นว่าอยู่ไกลยังไง ก็ พอกดยกเลิกออเดอร์นั้นเสร็จเขาก็ลูกค้ามันก็เรียกมาใหม่ ถูกไหมพอเรียกมาใหม่มันก็ได้อีกคนนึงซึ่งที่มันอยู่ใกล้กว่า นะมันก็มารับงานเสร็จแล้วมอง ระบบแม่งดูว่าทุจริตเพราะอะไรเพราะว่า ร้านค้ามันมองว่าร้านค้าเนี้ยมีเอี่ยวกับคนขับ เพราะว่าร้านค้าไปยกเลิกออเดอร์ที่ไกล เอ้า ไอ้เหี้ยร้านค้าบางคนอ่ะร้านค้าบางคนแม่งเป็นคนขับมาอยู่แล้วเว้ยมันเคยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ Grab Food หรือ อะไรที่ Fooddelivery มาแล้วมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่มันไกลมึงอย่ามาเลยมึงเสียเวลามึงไปหางานใหม่เถอะเดี๋ยวกูยกเลิกให้ถูกไหม มาระบบมันก็เลยมองว่าไอ้ร้านค้าเนี่ยมีเอี่ยวกับไอ้คนขับคนที่สองเพราะว่าร้านค้าไปยกเลิกออเดอร์แรก ไอ้คนขับคนที่สองบอกกูก็กดงานปกติมึงหาว่ากูปั๊มเค กูก็รับงานของปกติอ่ะถูกป่ะถ้าถามว่าถ้าไอ้คนขับคนเนี้ยมันวิ่งมึงดูนิดนึงมึงเอาคนเนี้ยก่อนที่มึงจะส่งแบรนด์เขาเนี่ยมึงเอาข้อมูลเนี้ย มาดูนิดนึงว่า มันวิ่งตาม GPS ไหม ไอ้คนเนี้ยมันวิ่งไปหาลูกค้าตาม GPS ไหม วิ่งไปหาร้านค้าตาม GPS ไหมถ้ามันวิ่งตาม GPS แน่นอนไม่ได้ปั๊มเค ถูกปะ ต่อให้ปั๊มเคมันก็เสียค่าน้ำมันในการวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปว่านั่นมันคือมาตรฐานของมัน ถูกปะที่คือว่า รับของรับวิ่งไปร้านค้าร้านอาหารรับไปร้านอาหารไปหาลูกค้ามันก็คือตาม GPS ปกติ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนี้ได้อยู่แล้ว แต่คุณสักแต่แบนเพราะแบนเขามีแอปเดียวเคยวิ่งให้คุณแค่แอปเดียวผมเคยบอกแล้วไงว่า คุณไม่จำเป็นต้องสมัครแค่แอปเดียว คุณสมัครกี่แอปก็ได้ เผื่อเอาไว้ในอันเหมือนนี่ไงเหมือนเคสที่ผมจะเล่าให้ฟังว่า Uber กับ Grab ไงอยู่ดี Uber แม่งขายให้ Grab แล้วทำไงอะคนขับคนที่เคยถูก Grab แบนเมื่อเคยทุจริตแม่งขับไม่ได้เลยเพราะอะไร มันหนีไปขับ Uber แม่งจะ โดนขายทิ้งให้ Grab รายชื่อใน Uber มันก็ไปส่งมาให้ Grab ไอ้นี่เคยโกง Grab นี่ก็วิ่งไม่ได้มันต้องไปวิ่งอย่างอื่นแทน เห็นนี่ไงผมเลยมองว่า บางทีมันไม่เป็นธรรมเว้ยบางทีมันอาจจะเป็นไปได้อย่างนั้นเว้ยแต่ถ้ามันวิ่ง มึงแค่เอาว่ามึงมาดูว่าเขาวิ่งตาม GPS หรือเปล่า เขาวิ่งตามระยะว่าสมมติว่า3โล60บาทเขาวิ่ง3โลไหมถ้าวิ่ง3โลโอเคจบ นั่นคือการวิ่ง3โล ถูกปะ ที่ระบบพวกคุณบั๊กระบบพวกคุณมีปัญหาคุณไม่เคยเห็นรับผิดชอบอะไรเลย ที่พวกผม โดนงานผีงานยิง ที่ ร้องเรียนอะไรไม่ได้ ไม่มีการจัดการที่ดี พวกคุณก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรพวกผมต้องเสียค่านู้นค่านี้อะไรถูกปะหลายๆคนก็มองว่า เอ้า ก็คุณ ไปวิ่งให้เขาเองเอาไอ้มันก็ใช่ถูกแต่ว่ามันก็ต้อง อยู่ระหว่างกลางดิ partner มันสามารถทำอะไรก็ได้ มันสามารถไปได้พูดด้วยศัพท์ไม่งั้นมันจะพูดว่า partner ทำเพื่อถูกไหม นะครับ อันเนี้ยมาพูดให้ฟังทำไมเขาถึงไปประท้วงครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยค่าคือคุณแข่งขันกันโหดร้ายแข่งขันกันดุเดือดมากแม่งมีกัน 5-6 แอปเต็มไปหมดถูก แต่คุณไม่ควรมาลงกับคนขับสิคุณได้ค่า GP จากร้านค้า 30% นะเว้ย แล้วแถมคุณยังมาเก็บค่าธรรมเนียมจากคนขับอีกคุณได้คันขึ้นทันล่องนะ ก่อนนั้นเนี้ยคุณร้องขอให้พวกผมไปขับ พอคนแม่งขับเยอะๆเสร็จแม่งก็กดดัน กดโดยนู่นนี่นี่นั่นสุดท้ายพอไม่มีคนขับคุณก็มาร้องขอให้ผมขับอีกถ้าคุณทำแบบคงเส้นคงวานะบอกเลยว่ายังไงมันก็อยู่ได้ยาวคนยังไงแม่งก็ต้องกินข้าวถูกไหม ครั้งเนี้ยเขาก็เลยไปประท้วงกันเพราะว่าหนึ่งมันเป็นโมเดลมาจาก ส่วนหนึ่งโมเดลเนี้ยมาจากต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าหนึ่งต่างจังหวัดที่เขาไปเปิดแอป Food Delivery เนี่ยมันเป็นกลุ่มเล็กๆสัก100 คน150 คนหรือ200 คนมันก็เป็นกลุ่มที่แบบอยู่ในตัวเมืองซะส่วนใหญ่ถูกไหม อย่างมีเคสที่พัทยาแล้วก็มีอีกหลายๆที่เลย ที่เขาประท้วงกันเรื่องว่าค่าโดยสารมันถูกเกินไป แล้วมันดีมันก็เป็นพื้นที่เล็กๆเนาะ100 คนมันก็คุยกันได้มันเกาะกลุ่มกันเล็กๆมันก็คุยกันได้มันเลยโมเดลเนี้ย กรุงเทพมันก็เลย รวมตัวกันจริงๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยรวมตัวกัน หนัก มีความสามัคคีกันเยอะนะ เท่าที่ผมมองนะว่าเขามีตัวแทนกลุ่มของแต่ละกลุ่มแล้วก็มีตัวแทนใหญ่ มาคุยกันนะผมว่าเขาช่วยเหลือกันดีมาก นะครับก็หลายๆภาคส่วนก็ดีนะครับก็ยังไงก็อันนี้ก็มาคุยให้ฟังทำไมเขาถึงประท้วง แล้วก็ดึงหลายๆที่ผมไปเห็นมาในหลายๆแอปเนี่ย มันไม่แฟร์บางทีอ่ะ มึงไม่ฟังกูเลยอ่ะ ถ้ากูเข้าไปคุยกับมึงมึงฟังกูนิดนึง เอาข้อมูลมาให้กูดูนิดนึงแค่นั้นเอง นะ เพราะว่า มันสามารถตรวจสอบได้ฟังกูนิดนึงกูก็เคยทำงานประจำมานะฟัง แล้วบางทีก็ ฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งที่เข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งที่ต่อต้าน ในบางส่วนแต่เขาก็คือทำมาหากินแหละแต่เขามองว่ามันไม่เป็นธรรมอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่ไหวคุณก็เลิกขับไปไม่ใช่ ลองฟังดีๆถ้าอันนี้มันโอเคแล้วสามารถคุยกันได้เนี่ย ก็ยืนยาวนะเว้ยอยู่กันยาวๆยังไง food ผมมองว่า Fooddelivery เนี่ยอยู่อีกยาว เพราะยังไงคนมันต้องกินนะแล้วเราแค่เป็นแค่สื่อกลางในการเอาของจากร้านค้านี้ไปส่งร้านค้านี้เท่านั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากนะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องของทำไม Grab Bike Grab Food เนี่ยเขาถึงไปประท้วงกัน นะครับมันก็เป็นปากท้องของพวกเขาแหละ นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเขามันก็ผมมองว่ามันก็คืออาชีพแหละ อาชีพหนึ่งเลยที่เลี้ยงครอบครัวเขาได้ นะครับที่สร้าง มันคือความมั่นคงอ่ะผมว่ามันคืออาชีพหนึ่งที่เขาสร้างความมั่นคงให้เขาได้ถ้า แอปออกมาคุยกันออกมาคุยกันนะครับมันก็จะทำให้ไอ้นี่ได้ นะครับโอเคนะครับมาพูดคุยกันมีอะไรก็คอมเมนต์ด้วย คำสุภาพนะครับฟังจบยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ